สวัสดีครับพี่น้องชาววที่รักทุกท่านครับ ก็ยังเป็นที่ทราบกันดีว่า โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับ ประเทศชาติก็ ต้องปรับตัวให้ทันกับกระแสโลก มหาวิทยาลัยก็ปรับให้ทันกับรัฐบาล เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเรามีการปรับเปลี่ยน อย่างมากเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากำลังจะเข้าสู่ระบบมาตรฐานที่ชื่อว่า เอส พี อี ซี ครับ จะมีการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามหลักการของ เอส พี อี ซี นะครับ ก็ถือโอกาสนี้มาชี้แจงมาพบปะกับพี่น้องชาววเพื่อให้ เราได้ทราบเรื่องราวไปพร้อมๆกันนะครับจากนโยบายในการทำงานของคณะนั้นนะครับเราก็ยึด สองทางก็คือนโยบายจากส่วนกลางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และนโยบายที่เหมาะกับความเป็นคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับ สำหรับนโยบายที่มาจากส่วนกลางนั้นนะครับทางคณะโดยทีมบริหารก็ได้มีการวางแผนให้ เราสามารถที่จะ ทำงานไปได้ด้วยความ เรียบร้อยและมีความก้าวหน้าตามลำดับนะครับอย่างเช่น ทางฝ่ายวิชาการนั้นก็ให้ความสำคัญกับการสร้างหลักสูตร non degree หลักสูตร upskill reskill นะครับรวมทั้งการสร้างสตาร์ทอัพการสร้างหลักสูตรใหม่ๆที่เชื่อมโยงกับ อุตสาหกรรมจริงนะครับ ทางด้านการวิจัยก็หลักๆก็คือเพิ่มผลผลิตของการวิจัยที่มี Impact Factor สูงนะครับมีโครงการวิจัยที่เป็นความร่วมมือกับภายในและภายนอกนะครับโครงการวิจัยจากนักวิจัยรุ่นใหม่ในระบบพี่เลี้ยงโครงการวิจัยแบบบูรณาการเป็นต้นนะครับ ส่วนทางด้านนิสิตนั้นนะครับ ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นต้องการให้เราสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอน อย่างทันสมัยทุกหลักสูตรนะครับแล้วก็ให้เรามีบริการวิชาการที่บูรณาการกับการเรียนการสอนและการวิจัย การพัฒนาบัณฑิตทุกคน นะครับให้มี digital global มี creative mindset รวมทั้งสามารถปรับตัวเข้าสู่ ยุคที่เรียกว่า disruptive technology นะครับ ทางด้านการบริหารนั้นก็เราต้องมุ่งความ เป็นธรรมาภิบาลและความโปร่งใส เป็นเลิศนะครับก็จะต้องเร่งผลักดันส่งเสริมให้ บุคลากรโดยเฉพาะสายวิชาการนั้น ได้เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์ตามลำดับส่วน ฝ่ายสนับสนุนนั้นนะครับก็มีโครงการ ช่วยเหลือรับรองอยู่นะครับให้สามารถเป็น ผู้ ปฏิบัติงานชำนาญการชำนาญการพิเศษเป็นต้นนะครับ สำหรับฝ่ายกิจการพิเศษนั้นก็ เป็นการสนับสนุนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือการสื่อสารองค์กรทั้งภายในและภายนอกนะรวมทั้งเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรนะครับเป็นต้นเราก็จะพยายามอย่างที่สุดในการผลักดันคณะให้ มีความก้าวหน้าต่อไปนะครับประเด็นยุทธศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะครับเราได้รับความ อนุเคราะห์นะครับจากผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านเอสเปกนะครับก็นำโดยท่านดรจิตราพึ่งพานิชและรองศาสตราจารย์ดรพนิษฐ์เข็มทองเป็นต้นนะครับได้ให้คำแนะนำได้ประชุมปรึกษาหารือกับเราอย่างต่อเนื่องนะรวมทั้งได้ให้คำแนะนำถึงการ สร้าง วิสัยทัศน์นะครับให้สอดคล้องกับความสามารถที่เรามีอยู่และสิ่งที่เราจะพัฒนาไปข้างหน้านะครับ โดยเฉพาะเรื่องวิสัยทัศน์นั้นนะครับผมก็ขอเชิญชวนให้บุคลากรของคณะทุกท่านได้มาร่วมกันคิดวิสัยทัศน์นะที่มีความเหมาะสมนะโดยที่ทางฝ่ายบริหารก็จะเตรียมข้อมูล การปฏิบัติงานของเรานะครับในช่วงที่ผ่านมานะโดยหลักการคือผมได้เสนอวิสัยทัศน์ไปแล้วก็คือว่าเราจะ ต่อยอด อดีตนะครับแล้วก็ปรับปรุงปัจจุบันเพื่อก้าวสู่อนาคตที่สอดคล้องกับความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีและของโลกนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมกันคิดวิสัยทัศน์นะครับและทานอาหารเที่ยงด้วยกันในวันที่ เก้า กันยายนตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ที่หน้าห้องน้องสว่างแดนดินนะครับเพื่อ อยากให้เรามีส่วนร่วมนะครับในการนำไปสู่ความเข้าใจสถานการณ์การกำหนดทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนำมากำหนด เค พี ไอ ให้พิจารณา ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามองเห็นว่านะครับทีมบริหารเห็นว่าถ้า จะให้ บุคลากรมามีส่วนร่วมนั้นนะครับการจัดสรรความดีความชอบจะต้องมีความยุติธรรมโปร่งใสและอธิบายได้ อันนี้เราก็ตระหนักเป็นอย่างดีแล้วก็ยินดีที่จะ คลายข้อสงสัยให้ทุกท่านได้ทราบถ้าท่านต้องการนะครับ